สวัสดีพี่น้องวันนี้น้องฟิล์มแต้ม น้องฟิล์มมาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้องแต่งหน้าครับ
ตั้งไว้ใส่นี่ นี่บอ
แต่งตั้งแต่ข้างหน้าเพราะว่า ได้ไงลังไงฝาลังไม่ได้หรอ
ตั้งในแคลมัน
ข้างบนเลยเหรอ
เออใช่ไหมบอ เห็นไหม กูเอาฝาลังงับขึ้นแล้วก็ตั้งฝาลัง อย่า
จะเป็นแตง ก็ไม่ต้องหัว งุมลงได้ไหม
ก้มลงในกดหัวมันลงกดลง
โอ้ยคนละหัว
หัว
เออได้ปะ
เออได้ โอ้ยไอ้เถอะเนาะ
จะมากรรมการพร้อมแล้ว
ยี่หลี
ผมจะโดนบุ
เปียวยังว่าฮันที่เห็นอย่างอยู่
กรรมการพร้อมจะโดน
สองทุ่มครึ่งแล้วนะเปียว
กรรมการมาแต่โดน
เปียวไปทำอะไรอ่ะ
ไปขี้มา
แม่มาเปิดมาไม่แต่งในห้องน้ำ
โอ้ยเนาะ
ยังแต่งหนาก็ไม่ได้จับ
เป็นอย่างเขาแบบ
เมื่ออาชีพเหรอ
บ่ เขาบ่แตง เขาจะขึ้นเลย
ใช่
เพราะหนาเขาเปย์อยู่แล้วไงเขาก็ต้องไปแค่คนข้างหลัง
ถ้าเป๊ะก็แสดงว่าขึ้นเวทีก็ไม่ใช่ว่าจะเป๊ะ
คือทิ้งตายค่ะ
ตายใช่ ตายน้ำ เปิดแล้วนะ
ไม่เล่นดอก
โอ้ยชอบภาษีว่าเวิร์ดมูบ้าน เพราะว่าคนว่าเปิดจากคน ทั้งเวทีที่เสียงแต่ว่ามันก็ต้องบด
อันนี้หมายว่าเขาจะของมันพี่ตั้งจะอยู่เที่ยวบนนี้ สิกาป่าแล้วอยู่เที่ยว
กลับเลยครับ
ถ้าไปต้นตาลเนี่ยนะ
เดินมาไหนเดือน
ก็มีเอออยู่
ไม่ใช่
จะไปกินอะไร กินบุฟเฟ่ต์
อยู่ไหน
อยู่ต้นตาล
เดินมาไหนหาลอย
ถามพี่เออบอก
กลับไปเลยครับ
เออเออเออ
นอนทานบ้าน
ที่ซื้ออุปกรณ์ก่อนถึงรถบ้านไงต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่
ยังอีกอุปกรณ์อย่าง
เครื่องใส่เสื้อผ้าไงตอนนี้ไงเอาไปไม่ได้
ไปหานั่นน่ะ
ถุง DIY มิสเตอร์ DIY นะ 20 บาทนะ
ว่าอันเขามองแก้เสื้อผ้าค่อยเอาไว้ใส่เก็บใส่
เก็บใส่รถอันเอาสิไปคือโรงพยาบาลเหรอ
ใส่ ใส่ท้องรถ
ใส่ท้องรถ
เห็นปะ
แม่ใส่ร่างหน่อย
เออแสดงมาคาสิลัมเนีย
ร่างหน่อยซ้ำนี่
อ๋อ
เออ
อ๋อเหรอ
อันนี้ร่างไงใส่ยี่หรอ
อันซ้ำนี่แหละของ ช่วงบอกคอยใส่ร่างนี้เลยพี่เปาร่างของเขาจอน
เออใส่ร่างเกิด
เขาแบบเขาเอาลังใส่ รถใส่รถแดงบ่
ต้องเติมมันอ่ะเอา
สีเศร้าเอารถมาละจี
เอาไปอยู่จะไป
เดี๋ยวไป
ไปผู้เดียวสิ
ไปเติมน้ำมัน
เช่
ว่าแต่งเดี๋ยวว่า
ไปเฮ็ด
เดี๋ยวเธอไปเวีย
สุดๆเหรอ เจ๊แค่กระซิบมากมากเบิร์ดมานางรถอาจารย์ดนตรีสิ
มีแค่มาเป็นคนส่วน
อีแคปอยากนาง
อยากทายขี่
ขอยังกี่ขาดแล้ว
เอาไว้นั่งทาย
โอ้ยให้ลงเก่ามุ่งเศร้าคุณ กูได้จะไปมา
แม่นประมาณไทย
วันนี้คนเขาลองลงเนี่ยเก่ามุ่งเศร้าจะว่าบอกคนเมืองเท่าใด
500 คน
จากคนเคยเบิ่ง2,000 3,000เหลือ500เหลือคนละ100
แล้วเป็นกับอย่างมันคือจำเป็นเราจะสิทายไปเนาะ
ถ้าตังไปที่กับเบิ่งอยู่ละพัน ส่งคลิปไปน้ำแดงนะ ส่งให้เด้อ ไปเสื่อมปลาไม่ยภาพแล้วก็เทน้ำแดงใส่ขวด ยาวกินบำรุงเลือด
มันจะมีแห้งแม่บำรุงเลือดจริงๆมันบำรุงเลือดจริง
มันจะมีแห้ง มันบำรุงเลือด น้ำแดงในกล่องน่ะ ซื้อผสมกินเทกิน
มาแต่
กินเองเลยไหมใช่ไหม ให้แต่กูกินไรวะตี
เป็นห่วงเนาะ
ไม่แต่ว่าเขากินกับสดชื่นเดียววันแต่กินกัน
แม่ จอยยังทักมาถาม
ว่ากินกับสดชื่นดีอยู่ในน้ำแดง
แม่ทักมา
ฝากแต่งหน้าเปรียวสิมาเบาน้ำข้นอื่น
แต่รถแหน่ยิ่งนัก
มองนั่งเจะของหนูมากเฮ็ดหก
เออ
ก็ขนาดแบบฟิล์มขนาดฟิล์มลาดลายมือหอยนั่งคนเดียวเฮ็ดหกว่าสั่น
เอาเก็บเองเขาได้ล่ะ
ก็ไม่อยากให้ทำบกไง
ก็มาเต้นเนาะอีตุ่มเขาก็ลงมาก็มาสะไว้ เขาก็เฝ้าก็มีเวลามาระเบียงอะไรเนาะ
เริ่มมาอย่างคะ
กูแลนทันที่บ่สูงแลนมาเปลี่ยนสูตรอยู่นี่
ท่านโพ ไอ้เปียแล้วขึ้นทางข่อยพี่
บ่ ทางนี้ท่านอยู่นี่อยู่นี่ คันไม่ได้ไกลแท้เขาเอาไปเปลี่ยนชุดสองชุดไง เปิดใจกับนั้นมันอันบันนี้
เปิดใจสาวขี้
เปิดใจก็สบายต่อ จมูกนี่แป้งไม่เคยเข้าจมูกวะ มันด่านวะวะ
แม่
ตั้งหนาขึ้นมันด่านวะ
ด้านพูดเป็นสุดา
เอาติ
พี่เป็นแล้ว
พี่มันนิ่งอย่างเข้าเดี๋ยวดิ <coughs> อุ้ยมันนี่เมื่อนั้นมันแต่งหนาแล้วอุ้ยเขาก็แต่งหนางามแล้วมันนี่เป็นปลาลอยอะสัส ดูใส่แป้งฝีมือว่าบอได้สัสหยิบกันมาพับแต่ของใส่พับเบอร์3ค่ะ ตัวเรามาโตไปดิเออ จะมึงแสนเกาเด้อฟิล์ม
เขาพอดีหนาเลย เขาก็ขาวมันแล้วขาวผิวขาวก็เป็น ขาวขึ้นไปใส่เบอร์สอง
นี่ไง
เทาไหมนะ
ไม่เท่า
ว่า เทาค่ะ
ไม่เท่า หน้าเนียน
แต่
เนี่ย ไม่เห็นแต่งอะไรยากเลย จมูกก็ไม่ลอก
ลอกส้มคนกินเองนะ
ยิ้มอะไรก่อนเนาะ
เออ ก็เย็บไปด้วยกินไปด้วยไงแม่ได้ไหมล่ะ
หัวหางก็จะพาดไปทั่วที่ทั่วแดนนะ
ฉันเปย์อยู่แล้วแต่ฉันกินเบียร์นะลงศิลปินมันมาไง ไม่เห็นบอกกูเย็บมาเลยเจ็ดเมื่ออยู่แบบฟิล์มมัน สแต็กเมียว่าสื่อเบียร์มากูก็แดกเบียร์แล้วกูก็เจ็บไปแล้วไงน้ำงาม
ขอโทษด้วยพอ แต่ก็เรื่องมึงไปล่าผมไปนั่งขี่ฉ่ำเซ้ย
540
เบียร์ไปหามาได้เงินแสนไหมพี่
คอยเดียว
ภายหน้า
บ่หอดดอกคันไม่เคยกับว่าบ่หอดเลยดอก เอาเขาเสียหามันใส่เนาะ คือเจ้าของกับบ่มีสิมาเฮ็ดกับบ่ได้ล่ะ
โอ้ยก็มีกับว่าเห็นเอาเองนะคะ
เออ
คุณละ
รู้มันนางแกคือเจ้าของบ่ไหวล่ะ
ถ้าเขาจ้างเห็นอยู่กับข้างก็สั่ง ไอ้เงินแสนขาดเก็บจำเป็น มันบ่มีคนเห็นให้
ก่อนวันเกิดต้องเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่ง
เก็บเมียเก็บไปยก
ถ้าถึงได้มาไล่
เก็บหน้าดินไหนก็ได้
รับปริญญาครับ
ยา ไปมาแต่งเดือนนี้อยู่นั่น ห้องหน้าบวช
สาวชุดดำ ใบแดง
ฉันนำชุดตรงนี้ก่อนไม่รู้เนี่ย สลับว่า ทักมาถามได้เยอะหรอ ชุด อยู่สลับ ความจริงคนที่เหมือนพ่อแหลมนี่ไม่ใช่กลุ่มนะ
แต่นาทีหรอกคลิปนะ
ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ อุ๊ย